การสั่งปิดโรงเรียนในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะนักเรียนทั่วไปนะครับ แต่ยังส่งผลถึงพระสงฆ์และก็เณรที่เรียนอยู่ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็มีฐานะยากจนครับ ไม่สามารถจะเข้าถึงเครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการเรียนได้ จึงทำให้เสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบ ติดตามจากรายงานครับ
การแบ่งปันโทรศัพท์มือถือเพื่อเรียนออนไลน์หนึ่งเครื่องต่อสามเณรสองรูป หรือสองเครื่องต่อสามเณรห้ารูป เป็นวิธีการแก้ปัญหาของวัดวังทาน ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ หลังโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเรียนออนไลน์มาเกือบสองเดือน วัดวังทานมีสามเณรกว่า ยี่สิบ รูป ส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน บางคนไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์มือถือ ส่วนสัญญาณอินเทอร์เน็ตของวัดที่มีปัญหาความเสถียรจึงต้องอาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากหมู่บ้านและกสน.เป็นตัวเสริม ขณะที่ญาติโยมซึ่งรับทราบถึงความไม่พร้อม ก็พยายามให้การสนับสนุนตามกำลัง
ญาติโยมก็ช่วยช่วยเหลือนะครับใน เช่นซื้อโต๊ะนักโต๊ะเรียนออนไลน์ให้เรานะครับก็เราก็จะมาแบ่งกันใช้แล้วก็ ให้คนที่มีโทรศัพท์นะครับเรียนด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับผมครับ
ครับ ตั้งเป้าหมายยังไงครับผมในการเรียน
ตั้งเป้าหมายนะครับคือ นักเรียนทุกคนนะครับตั้งเป้าหมายว่าเรียน ให้ถึงป.ตรีนะครับหรือว่าถ้าได้มากกว่านั้นคือป.โทครับผม
ทุกคนก็อยากอยากจะดูเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยเนาะแต่มันด้วยเหตุบังคับที่จะต้องได้ใช้ก็เลยต้องได้เรียนด้วยแล้วก็เลยต้องทำอย่างนี้ไปก่อน สิ่งไหนที่แก้ไขได้ทางวัดก็บอกว่าให้เรียนด้วยกันไปก่อน ถ้ามีญาติโยมที่เป็นคนที่ใจบุญก็จะได้บอกบุญให้อย่างเงี้ยเนาะ
การงดเรียนออนไซต์ยังทำให้วัดต้องจัดหาภัตตาหารให้สามเณร แต่คนเข้าวัดทำบุญน้อยลงเนื่องจากโรคระบาด ก็ทำให้ทางวัดขาดแคลนปัจจัย จึงต้องอาศัยญาติโยมบริจาควัตถุดิบภัตตาหาร หรือเปิดรับเจ้าภาพถวายเพล ผู้อำนวยการโรงเรียนดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์ สังกัดสำนักงานเขตพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาเขตห้ายอมรับถึงข้อจำกัดในการเรียนออนไลน์ ทั้งผู้เรียนและผู้สอน แต่สิ่งที่น่ากังวลคือปัญหานักเรียนหลุดจากระบบการศึกษา
กลุ่มเหล่านี้ถ้าตามเพื่อนไม่ทันกลัวว่าจะไปกลางคันคำว่าไปกลางคันก็คืออาจจะสึกกลางคันหรือออกกลางคันอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลเพราะในรอบที่ผ่านมาถ้าเราเรียนไปปกติเนี่ย เมื่อช่วงสิบปีที่แล้วเปอร์เซ็นต์การออกกลางคันค่อนข้างสูงมากแต่ว่าตอนหลังเนี่ยระบบการดูแลเรา เช่นถ้ากลุ่มที่พื้นฐานภาษาไทยไม่ดีเนี่ยเราก็เอามา คัดออกมาเพื่อสอนเสริมปรับพื้นฐานให้เขาก่อนไล่ให้เขาตามเพื่อนได้เนี่ยก็ช่วยได้เยอะ
แม้การเรียนออนไลน์
ยังไม่เสร็จ
จะมีปัญหาความไม่พร้อมหลายประการ
แบบทดสอบที่ครูให้ทำในวันนี้มีสามตอน
แต่คณาจารย์โรงเรียนพระปริยัติธรรม ต่างมุ่งมั่นที่จะถวายความรู้แก่สามเณร
ทยอยนะคะ โอเค
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ที่ยังขาดตอนที่
โดยคาดหวังว่า
ส่งมาให้
เมื่อจบการศึกษา บางส่วนอาจบวชเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น และกลายเป็นศาสนทายาท ผู้เป็นกำลังหลักในการสืบทอดพระศาสนา หรือหากลาสิกขาก็จะเป็นฆราวาสที่มีคุณภาพของสังคม
ไปให้ในไลน์กลุ่มวิชาสังคมศึกษานะคะจะได้รู้ว่า